สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับ ArisBen Channel นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็พาแม่แล้วก็หลานนะคะ มาเที่ยวที่สวนสัตว์พาต้าค่ะ ซึ่งเอ่อพาต้าปิ่นเกล้านะคะ ก็อยู่ใกล้ๆบ้านอันเลยก็เลยวันหยุดเนาะก็เลยพาเด็กๆมาเที่ยวนะคะ แล้วก็จริงๆอะอยากจะมาตั้งนานแล้วแต่ช่วงนี้เห็นกระแสกำลังแบบไอ้นี่เลย แล้วก็ เดี๋ยวเราไปขึ้นลิฟต์กันเลยค่ะ แม่เรียกละ และนี่นะคะเราก็ได้บัตรกันมาแล้วนะทุกคนก็เดี๋ยวเออเราจะขึ้นไปที่ชั้นเจ็ดกันนะคะ ก็ซื้อบัตรที่ชั้นห้านะคะ ขึ้นขึ้นลิฟต์มานะคะเขาจะมีป้ายบอกซื้อบัตรที่ชั้นห้าแล้วเราก็จะเดินขึ้นบันไดไปที่ชั้นเจ็ดนะคะ ไปดู เอ่อสัตว์ต่างๆนะคะ แล้วก็พี่บัวน้อยของเราด้วยนะจ๊ะ และนี่นะคะทุกคนเราก็ขึ้นมาถึงชั้นเจ็ดแล้วนะคะ เป็นชั้นแบบดาดฟ้าสวนสัตว์นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปเดินดูสัตว์กันเนาะก็เดี๋ยวจะไปหาพี่บัวน้อยแล้วไปค่ะ ก็ สวนสัตว์พาต้านี่ โห ถ้านับกับอายุนี่ก็ สามสิบแล้วนะสามสิบกว่า คือจำได้ว่ามาดูสวนสัตว์ที่นี่ตั้งแต่แบบสมัยเด็กๆที่โดนบังคับ โดนบังคับมาเรียนพิเศษภาษาอังกฤษที่ข้างล่างพาต้านะทุกคน พอเรียนเสร็จเราก็จะแบบกิจกรรมหลังเรียนเสร็จของเราทุกเสาร์อาทิตย์ก็คือจะขึ้นมาดูสวนสัตว์ข้างบนพาต้านี้นะคะ ไปดูกันนะ นี่นะคะเขาก็จะมีที่ จำหน่ายอาหารสัตว์ให้เราไปเลี้ยงสัตว์ต่างๆนะคะ นี่น่าจะเป็นชะนีนะทุกคน น้องอิ่มแล้วมั้ง ไปให้ตัวอื่น อ้าวนี่ไงบัวน้อย ทุกคนบัวน้อย แม่ดิฉันก็คือให้แบบกล้าๆกลัวๆ ตัวนี้ก็กิน เอ้ยทุกคนเพิ่งเห็นตัวนี้ เหมือนน้องกำลังกินอะไรอยู่ น้องเขินกล้องอะทุกคน อันนี้อูรังอูตังนะคะ เป็นลิงอูรังอูตัง อ้าตรงนู้นก็มี ตรงนู้นก็มี เป็นอูรังอูตังนะทุกคน ดูน้องแพะตัวนั้นเดินไปทั่วเลย เฮ้ยบัวน้อยมาแล้ว โอ้ยดูน้องสิ กอดอกด้วย บัวน้อยกอดอกด้วย
ดีๆยายอย่าปีนไม่ปีน พี่เขาไม่ให้ปีน
เอาจริงบัวน้อยนี่อายุพอๆกับเราเลยนะเนี่ย มา บัวน้อย น้องเหมือนรู้ว่ามีคนมาดู เก็บให้ถ่ายรูปน่ารักอ่ะ นี่นะคะ เราก็มีอาหารหนึ่งตะกร้า เดินให้อาหารสัตว์กันนะจ๊ะ อุ้ยอันนี้ อะไรอะลิงเผือกเหรอ ขาวเชียว นี่ดูลิงตัวขาวๆนี่ เฮ้ย พอแล้วน้องได้แล้วน้องได้แล้ว ให้ตัวอื่นให้ตัวอื่นบ้าง อ้าวน้อง หักตะกร้าเลย ขอตะกร้าแรก แลกกันกับตะกร้าเร็ว น้องเขาเอาตะกร้าเข้าไปนะคะทุกคน เจ้าหน้าที่เขาก็เลยเอานมมาขอแลกนะคะ ขอเอานมขอแลกกับตะกร้า น้องไม่ยอมคืนอ่ะ
ของเล่นไม่ให้แล้ว มันจะกินพลาสติกไป เดี๋ยวมันไม่ย่อยตายอ่ะพวกนี้
โอ้ยน้อง อยากกินนะ ขอคืนเร็ว คืนเร็วคืน แลกกัน แลกกันกับนม
เอามา
คืนเร็ว อ่ะ
อันนี้ก็ได้เลย อ่ะ นอน
ไม่ยอมให้ด้วย
ไม่คืนแล้วมาแล้ว เบื่อเมื่อไรถึงจะให้
นี่ไงเขาพี่เขาขึ้นแล้ว โอ้ ตัวอะไรไม่รู้อะไม่เห็นป้ายเลย น้องกินเต็มมือแล้วไปให้กรงอื่นก็ได้ไป นี่คะ ขอหน่อย ขอหน่อย ขออันนึง เอาลูกอ่ะ
อุ้ยฟลามิงโก้มันมีสอง
แปดศูนย์เอสนะเว้ย
ขนมันนุ่มๆแบบแบบนี้ ฟลามิงโก้มันมีสองหัว ก็มา
ฟลามิงโก้ให้ไม่ได้นะ น้องห้ามให้นะ ให้แต่ลิงนะ เอ้ยอย่าไปอย่าไปแกล้งมัน หมอนอย่าไปแย่มันเดี๋ยวมันโมโห
เดี๋ยวมันดึงนิ้วมากินเลย
ทุกคนใครรู้ช่วยบอกทีว่าน้องคือตัวอะไรอ่ะ ป้ายชื่อไม่มีแล้วอ่ะ เลยไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไร อ่านี่ไงเจอแล้วหมีขอ น้องน่าจะคือหมีขอนะ คิดว่าเพราะหน้าตาน่าจะคล้ายๆกับ ตัวนู้นที่นอนอยู่ ดูน้องนอนสิ ดูนอนน่าสบายมากเลยอะ เป็นไงคะ ได้ย้อนวันวานสนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
ย้อนวัย
สนุกค่ะ
นี่เด็กสองคนนี้ก็คือไม่เคยมาเลย
สองคนนี้ก็คือรุ่นใหม่
เพราะว่าเกิดไม่ทันยุคที่แบบสวนสัตว์พาต้ากำลังแบบบูมบูมอะทุกคนแบบกำลังฮิต ก็คือช่วงเราสมัยเด็กนั่นเองนะคะ นี่คือการมาสวนสัตว์พาต้าครั้งแรกของเด็กน้อยทั้งสอง ไหน สนุกไหม
สนุกฮะ
ชอบปะชอบไหม
มาชอบนะ ไม่ไม่
อ้าวทำไมอ่ะ
เฮ้ยอ้าวทำไมอ่ะ
ไม่ชอบหรอ มาดูสัตว์
ไม่กินพี่ทั้งนั้น
โอ้ ก็สวนสัตว์อ่ะ
สงสารต้องมีกลิ่นอยู่แล้ว
ก็คงต้องลากันไปแล้วนะคะ ก็อยู่กันมาสักพักแล้วเนาะ ฟ้าเริ่มมืดอีกแล้วนะทุกคน ก็เดี๋ยวยังไงก็จบคลิปเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วมาเจอกับอันใน ArisBen Channel ใหม่อีกครั้งนะคะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้อันด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบายเร็ว บ๊ายบาย
ไหนอ่ะบ๊ายบาย
<laughs>